นี่ก็คืออาหารที่ทำไปวัดนะคะทำไปงานบุญนะคะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่คือปลาเนาะ แล้วก็ผักนึ่งนะคะน้ำจิ้มแจ่วนะคะเพื่อนๆนี่คือลาบไก่เนาะ ลาบไก่นะคะ ผัดหน่อไม้ใส่เบคอนนะคะหน่อไม้วุ้นเส้นผัดเบคอนนะคะ มาค่ะเพื่อนๆไปทำบุญด้วยกันนะคะ อันนี้คือปลานะคะ ปลา ยังควันขึ้นเลยนะคะควันขโมงเลย ดูน้ำจิ้มแจ่วนะคะ น้ำจิ้มแจ่วมะเขือด้วยพี่น้องเด้อ อันนี้คือหนึ่งพักหนึ่งมะอื้อน้อยมะอื้อน้อยในสวนแล้วก็บวบญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็กะหล่ำเนาะแล้วก็ผักอันนี้ก็คือเขาเรียกมังโกะนะคะ เป็นผักนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือบวบญี่ปุ่นเนาะนี่ก็ บัดนี้ก็เพิ่งเซ็ตนะคะเห็ดกับข้าวนี่ก็เพิ่งแล้วนะคะเอาลืมให้เบิ่งเดี๋ยว ขนมจีน นี่คือน้ำยาขนมจีนนะคะ เห็นไหมคะ หม้อบักใหญ่ หม้อเบอเริ่มเลยน้ำยาขนมจีนลูกชิ้น ไก่เอ้ยลูกชิ้นกุ้งลูกชิ้นปลานะคะ หม้อใหญ่มาก ดูอากาศนะคะวันนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะอากาศ นี่ก็คือผักเนาะ อันนี้คือกะหล่ำนะคะที่จะเอาไป กินกับลาบเนาะแล้วก็อันนี้ก็ ผักที่จะไปกินกับขนมจีนนะคะ ผัก เมื่อนี้ก็อาจจะถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่งนะคะถ่าย คลิปนะคะที่แรกว่าจะไลฟ์สด ว่าเฮ็ดแล้วนะแต่เฮ็ดบ่เป็น <laughs> ลูกยังบ่ตื่นนอนนะคะตื่นยังเช้าอยู่นะคะเป็นวันอาทิตย์เนาะเขาเจ้าก็นอน เขาก็นอนตื่นสายนะคะอันนี้มันก็ ค่อยๆเฮ็ดแต่เช้านะเฮ็ดแล้วแต่เช้านะ มาชมนะคะปลานะคะเบิ่งปลาตัวใหญ่ๆนะคะพี่น้องเบิ่ง ปลานิลนะคะปลานิลก็ซื้อจากร้านแขกนะคะ ปลานิลนะคะ น้ำจิ้มแจ่วเนาะ อันนี้คือลาบไก่ลาบไก่ ลาบไก่ในเรียนส่วนใหญ่ คนแต่ที่ชอบกินนะคะชอบนะคะ ลาบไก่ดูนะคะ เครื่องเต็มเลยแน่นๆเน้นๆนะคะ ลาบไก่ ก็สิรีวิวแต่อาหารนี่ก็4 นาทีแล้วนะคะพี่น้องก็ได้คลิปหนึ่งเนาะรีวิวอาหารนี่ก็ดี อาหารที่คอยเฮ็ดนี่ก็ดี มานะคะเพื่อนๆสิเอาบุญมาฝากเด้อพี่น้องทุกคน FC ทุกๆท่านนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจแล้วก็บุกถึงบ่เข้ามาให้กำลังใจก็ขอ FC ทุกๆคนทุกๆท่านทั่วโลกนะคะ ที่เป็นเพื่อน ในยูทูบเบอร์นี่ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อคิดสิ่งใดก็สมปรารถนา ขอให้ประสบความสำเร็จทุกๆคนนะคะเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องทุกๆคนนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้นะคะยายนิดขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็เพื่อนๆ